รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม ยังคงไปกันต่อกับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่แม้จะไม่มีโปรแกรมลงแข่งขันในช่วงนี้ เนื่องจากเป็นช่วงปิดเบรกทีมชาติ และกว่าที่ปีศาจแดงจะกลับมาลงแข่งขันกันต่อในเกมต่อไป ก็ต้องรอถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ แปด เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดแต่แม้จะไม่มีโปรแกรมแข่งขันแต่ข่าวสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดถือได้ว่าเป็นข่าวประเภทเพชรยอดมงกุฎในการเรียก engagement อย่างไม่อาจปฏิเสธได้นะครับรอบวันที่ผ่านมาก็มีประเด็นร้อนที่สื่อต่างประเทศจุดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการรั่วไหลของข้อมูลในห้องแต่งตัวในวันแข่งขันสืบเนื่องจากการรายงานที่เดอะซันนำเสนอออกมาเนื้อหาอ้างว่ามีคนบางกลุ่มที่แอบทำการอัดเสียงความเคลื่อนไหวในห้องแต่งตัวของทัพปีศาจแดงก่อนเกมแอสตันวิลล่าจะเริ่มขึ้นซึ่งมีการอ้างเพิ่มเติมด้วยว่าสิ่งที่ได้มานั้นมีคำพูดบางอย่างของเอริกเทนฮากติดมาเป็นไฮไลท์อีกต่างหากเพียงแต่เดอะซันอ้างว่าพวกเขาได้ฟังเนื้อหาจากสิ่งที่ถูกแอบอัดมาแล้วแต่ขอเลือกจะไม่เปิดเผยนอกจากนี้ก็มีในส่วนที่ระบุถึงแหล่งข่าวที่พูดกับสำนักข่าวเดอะซันเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างแรกเลยก็คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าตกใจเนื่องจากนี่คือประเด็นที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยเพราะมันสะท้อนถึงระดับของความปลอดภัยแต่เคสนี้ถูกมองว่าโชคยังดีสำหรับแมนยูไนเต็ดที่ผู้ลงมือกระทำไม่มีเจตนาร้ายแต่เป็นแค่แฟนบอลยูไนเต็ดเองด้วยซ้ำที่แค่รู้สึกพิเรนเองว่าอยากได้ยินว่าในห้องแต่งตัวนั้นพูดคุยอะไรกันทว่าที่สุดแล้วนี่ก็เป็นคำถามตัวโตถึงระบบรักษาความปลอดภัยว่าปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไรเพราะตามข้อมูลระบุว่าคนที่ก่อเหตุนั้นได้เข้าไปแฝงในห้องแต่งตัวทีมเยือนที่วิลล่าพาร์คเพื่อปฏิบัติการติดตั้งเครื่องดักฟังอัดเทปตั้งแต่ราว หนึ่งถึงสอง วันก่อนเกมแข่งขันสำหรับประเด็นนี้ก็คงต้องฟังหูไว้หูนะครับแต่การที่สำนักข่าวที่ขึ้นชื่อว่าแม่นยำในข่าวประเภทลักษณะนี้ก็ชวนให้คิดได้ไม่น้อยว่าสิ่งที่พวกเขากล่าวอ้างมานั้นอาจจะมีมูลความจริงซึ่งถ้าเอาไปเรียงร้อยกับข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้สัก สองถึงสาม วันเรื่องที่เอริกเทนฮากได้เพิ่มมาตรการความเป็นส่วนตัวให้สูงขึ้นที่ฐานบัญชาการแคลิงตันโดยการสั่งสร้างกำแพงกั้นระหว่างสนามซ้อมของทีมชายออกจากทีมหญิงซึ่งจุดมุ่งหมายหลักๆก็คือการใช้กำแพงที่สั่งทำขึ้นมานั้นกีดกั้นสายตาสอดรู้สอดเห็นจากผู้ไม่หวังดีที่อาจจับตาดูการฝึกซ้อมในแต่ละวันของพวกเขาให้ไม่สามารถเก็บข้อมูลเชิงลึกได้ประเด็นนี้หลักๆเลยเชื่อว่าใครเป็นแฟนบอลปีศาจแดงย่อมเข้าใจและทราบดีถึงเจตนาของกุนซือชาวดัตช์นะครับอย่างแรกเลยเราอาจไม่ทราบแน่ชัดว่ามีการรั่วไหลของข้อมูลทีมไปสู่ทีมคู่แข่งหรือสื่อจริงมากน้อยเพียงใดแต่ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าเรื่องราวภายในของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปรียบแล้วก็ไม่ต่างกับของมีค่าในทางข่าวสารนั่นแหละครับข้อมูลอะไรก็ตามที่แปะยี่ห้อว่าเป็นเรื่องราวของปีศาจแดงล้วนเป็นอาหารที่สื่อต้องการนำไปป้อนในกระแสข่าวรายวันเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้คนเพราะมันดึงดูดได้จริงๆทีนี้การที่เอริกเทนฮากไหวตัวเกี่ยวกับการป้องกันในเรื่องภายในแบบนี้มันก็พาให้เชื่อได้ไม่มากก็น้อยนั่นแหละครับว่าบางทีมันอาจมีสายข่าวภายในสโมสรที่เชื่อมต่อกับคนภายนอกเช่นนำข้อมูลที่เห็นจากภายในไปให้สื่อเล่นข่าวในทำนองแหล่งข่าววงในอ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือบางทีก็อาจถึงขั้นมีการขายข้อมูลได้นะครับหากว่าข้อมูลที่ได้มานั้นมีค่ามากพอสำหรับผู้ที่สนใจ ซึ่งก็อาจเป็นนักข่าวสำนักข่าวหรือคนจากสโมสรอื่นๆก็ได้ดังนั้นการที่มีข่าวว่าเอริกเทนฮากสั่งทำกำแพงกั้นสนามซ้อมที่มูลค่าว่ากันว่าอยู่ที่ สองแสน ปอนด์มันก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเมื่อมองมายังข่าวล่าสุดที่ว่ามีมือแอบไปติดเครื่องดักฟังในห้องแต่งตัวของทีมเยือนที่วิลล่าพาร์คขณะเดียวกันรอบวันที่ผ่านมาหรือจริงๆต้องบอกว่าในรอบไม่กี่วันที่ผ่านมาจะมีข่าวหนึ่งที่ถูกเล่นอยู่ในกระแสความสนใจนั่นคือเรื่องของแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่ชื่ออัลบาโร เฟร์นันเดสที่ทัพปีศาจแดงตัดสินใจปล่อยตัวให้กับทางเบนฟิก้าทีนี้ประเด็นมันเกิดขึ้นมาล่าสุดข่าวจากฝั่งสเปนระบุว่าดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้กำลังอยู่ในเรดาร์ความสนใจของสโมสรใหญ่อย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดซึ่งก็ไม่แปลกอะไรนะครับที่จะถูกจับโยงกับทีมชั้นนำของลีกสเปนทั้งสองทีมแบบนี้เมื่อมองที่ผลงานของอัลบาโร เฟร์นันเดสกับทางเบนฟิก้าที่ยอดเยี่ยมมากนับตั้งแต่ย้ายไป ทีนี้คำถามมาเลยเวียงกลับมาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเจาะจงให้ชัดเลยก็ได้ว่ากระแสมาตีกลับมาที่เอริกเทนฮากนี่แหละครับว่าคิดอะไรอยู่ถึงได้เลือกปล่อยตัวดาวรุ่งน้ำดีแบบนี้ออกไปโดยที่ถูกวิเคราะห์ว่าน่าเสียดายมากที่สุดก็คือแทบไม่เคยลองให้โอกาสเจ้าตัวได้ลองลงเล่นในทีมชุดใหญ่เพื่อทดสอบระดับความสามารถก่อนเลยทั้งที่ตัวดาวรุ่งรายนี้เองก็ถือว่าถูกจับตามองเป็นหนึ่งในดาวรุ่งระดับ wonderkid คนหนึ่งตั้งแต่อยู่ในอะคาเดมี่ปีศาจแดงยิ่งพอสถานการณ์ปัจจุบันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบภาวะปัญหาในพื้นที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งตัวเลือกลำดับแรกและสองอย่างลุคชอกับไทเรลมาลาเซียมักไม่อยู่ในสภาพร่างกายที่พร้อมให้ผู้จัดการทีมเลือกใช้งานจนต้องยอมรับว่ามันส่งผลกระทบกับทิศทางของทีมที่ขาดความต่อเนื่องเอามาจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับผู้เล่นในตำแหน่งนี้ลามมาจนถึงการต้องโยกเอาดิโอโกดาโลมายืนประจำการชั่วคราวซึ่งก็อย่างที่เห็นกันว่าผลงานไม่ได้อย่างที่คาดหวังกันนักเมื่อบริบทอะไรต่างๆมารวมกันอย่างที่บอกครับมันก็เลยเกิดเป็นกระแสคำถามตีกลับว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในหลักฐานความผิดพลาดของเอริกเทนฮากในการมองสภาพการทีมและปล่อยตัวนักเตะผิดฝาผิดตัวออกไปหรือไม่ประเด็นดังกล่าวในริชาร์ดเฟย์หนึ่งในนักข่าวท้องถิ่นประจำการทั้งแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวและแมนเชสเตอร์เวิลด์ section กีฬาเขียนเอาไว้ล่าสุดบนหัวข้อที่เปิดประเด็นอย่างมากนั่นคือจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยแบ็กซ้ายที่มีพรสวรรค์ซึ่งทีมระดับเรอัลมาดริดยังสนใจออกไปแบบนั้นหลักๆของเนื้อหาที่ริชาร์ดเฟย์เขียนก็ประมาณว่าเขาเสียดายไม่ต่างกับที่คงมีแฟนบอลปีศาจแดงอีกบางส่วนรู้สึกเหมือนกันในแง่ที่ว่าอัลบาโร เฟร์นันเดสนั้นไม่แม้แต่เคยจะได้รับพิจารณาโอกาสในทีมชุดใหญ่เลยแม้แต่น้อยและตอนนี้ตัวนักเตะกำลังไปเปล่งประกายอยู่กับเบนฟิก้าซึ่งซื้อตัวเขาไปจากปีศาจแดงแค่เพียง ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์เท่านั้นโดยมีโบนัสเพิ่มเติมที่วงเงินราว สองจุดหก ล้านปอนด์ตัวเลขดังกล่าวนี้ริชาร์ดเฟย์นิยามว่ามันคุ้มค่ามากๆกับผู้เล่นอายุน้อยที่มีอนาคตอีกยาวไกลแถมย้ายไปแล้วเป็นตัวจริงให้กับสโมสรที่ได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกทันทีพร้อมกันนั้นตัวผู้เขียนก็ย้อนความไปยังจุดเริ่มต้นที่ปีศาจแดงไปดึงอัลบาโร เฟร์นันเดสจากทีมกาสติยาของราชันชุดขาวเมื่อปี สองพันยี่สิบ เข้ามาสู่อะคาเดมี่ของตนเองว่าตลอดเวลาตั้งแต่วันแรกของอัลบาโร เฟร์นันเดสสร้างความประทับใจให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอดแต่ถึงกระนั้นมันเป็นเรื่องน่าเสียดายตรงที่แม้แต่ในช่วงเวลาที่ทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงมีคำถามเรื่องผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่พวกเขาก็ไม่เคยเลยที่หยิบชื่ออัลบาโร เฟร์นันเดสมาพิจารณาอย่างจริงจังริชาร์ดเฟย์ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ทำให้แฟนบอลเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่เพราะว่านักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกขายออกไปแต่เป็นเพราะว่าเขาไม่เคยมีโอกาสเลยโดยซีซั่น สองพัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เขาถูกส่งไปให้ทางกรานาดายืมใช้งาน โดยที่ระหว่างฤดูกาลมีช่วงหนึ่งที่ทีมของเอริกเทนฮากประสบปัญหาผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายหนักมาก หากจำกันได้คือมีการส่งตัวเซคิโอเลกิลอนกลับสู่ต้นสังกัดสัญญายืมตัวตอนตลาดหน้าหนาว แล้วจากนั้นมีการประเมินอาการของไทเรลมาลาเซียผิดพลาด ขณะที่ลุคชอก็กลับไปเจ็บต่อ ซึ่งจังหวะเวลาดังกล่าวนั้นมีการชี้ว่าแทนที่จะเรียกอัลวาโร เฟอร์นันเดสกลับมาเพื่อประโยชน์ของทีม แต่กลับเรียกกลับมาเพื่อที่จะตกแต่งแพ็กเกจส่งต่อไปยังเบนฟิก้าแทนซะอย่างนั้นปัจจุบันอัลวาโร เฟอร์นันเดสลงเล่นให้กับเบนฟิก้าไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่พวกเขาเอาชนะแอตเลติโกมาดริด สี่ต่อศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สถิติส่วนตัวจากเกมดังกล่าวอาทิเช่น จ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสาม ครั้งจาก เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ สี่ ครั้ง สกัดบอลสำคัญได้ สี่ ครั้ง เก็บบอลคืนมาได้ แปด ครั้ง และชนะการดวล แปด ครั้ง ที่ริชาร์ดเฟย์ทิ้งท้ายว่าด้วยผลงานดังกล่าวอย่างน้อยๆนี่คือนักเตะที่สามารถเป็นตัวเลือกสำรองที่ดีได้ พร้อมกันนี้ก็ชี้ว่าแม้ผู้บริหารและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะมองว่าในสัญญาขายของพวกเขาก็แนบเงื่อนไขซื้อกลับเอาไว้ไปจนถึงเปอร์เซ็นต์การขายต่อที่บ่งบอกว่าทีมก็มองเห็นถึงศักยภาพในตัวผู้เล่นคนนี้เหมือนกันทว่ามันก็กลบความจริงที่ว่านี่คือการจัดการที่ผิดพลาดของพวกเขาไม่ได้อยู่ดี ถ้าสมมติในอนาคตต้องไปคว้าผู้เล่นคนนี้กลับมาหรือตัวนักเตะถูกส่งต่อไปยังสโมสรที่ใหญ่ขึ้นและกลายมาเป็นนักเตะชั้นนำในตำแหน่งนี้ขึ้นมาจริงๆสำหรับประเด็นนี้ก็คงต้องบอกว่าพูดยากนะครับเนื่องจากเป็นมุมมองในแบบที่มองปัจจุบันแล้วย้อนกลับไปซึ่งมันก็เข้าทำนองรู้งี้ทำงั้นดีกว่าหรือรู้อย่างนั้นแล้วน่าจะทำแบบนี้คงดีกว่าเพราะในความเป็นจริงไม่มีใครสามารถจะล่วงรู้อนาคตได้ว่าถ้าเลือกแบบไหนไปแล้วจะดีอย่างที่คิดจริงๆหรือหากสมมติอัลบาโร เฟร์นันเดสได้อยู่และมีโอกาสขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ปีศาจแดงจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรการันตีนะครับว่าเจ้าตัวจะปังเหมือนอย่างเวลานี้กับเบนฟิก้าและบางทีด้วยสเกลความกดดันในการเล่นให้กับสโมสรไซส์ไม่เท่ากันมันก็สามารถคิดในมุมกลับได้เช่นว่าอัลบาโร เฟร์นันเดสอาจแจ้งเกิดไม่ได้แถมจะไม่ได้ยกระดับฝีเท้าให้เหมาะสมเพราะแรงกดดันของการเล่นให้ทีมอย่างแมนยูไนเต็ดก็ได้เหมือนกันโดยข่าวเกี่ยวกับอัลบาโร เฟร์นันเดสยังมีปมทิ้งไว้เช่นกันนะครับว่าทางปีศาจแดงก็กำลังพิจารณาที่จะเปิดใช้เงื่อนไขซื้อกลับซึ่งกรอบเวลาที่ทำได้ก็คือตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ข้อมูลที่เทโรมาเชลมีเขียนไว้ก็คือหากว่าถึงบริบทช่วงเดือนมกราคมแล้วทีมยังประสบปัญหาเรื่องผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายยังไม่อยู่ในสภาพพร้อมไม่ใช้งานหรือมีปัญหาที่ทำให้ลงสนามไม่ได้อีกก็มีความเป็นไปได้ที่ทีมจะพิจารณาอัลบาโร เฟร์นันเดสกลับมาหรือต่อให้สุดท้ายปีศาจแดงไม่คิดดึงกลับมาเพราะบริบทไม่จำเป็นพวกเขาก็ยังเบาใจได้ว่าจะสามารถทำเงินกำไรได้ก้อนใหญ่เพราะเบนฟิก้าต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ขายให้ทางปีศาจแดงในสัดส่วนที่เชื่อว่าน่าจะสูงเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวต่อด้วยความคิดเห็นน่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับโทมัส ทูเคิลหนึ่งในแคนดิเดตกุนซือที่สื่อพยายามชงมาตลอดว่ามีโอกาสเข้ามารับงานในโรงละครแห่งความฝันหากว่าเอริกเทนฮากโดนปลดโดยที่ทางข่าวล่าสุดเปลี่ยนไปมาเป็นกระแสที่ว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเองก็มีการพิจารณาพูดคุยจะให้โทมัส ทูเคิลมาคุมทัพสิงโตคำรามเช่นกันโดยรอบวันมานี้วิลเลียมกาลาสอดีตปราการหลังเชลซีและอาร์เซนอลออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องทูเคิลกับปีศาจแดงเอาไว้ว่าโทมัส ทูเคิลจะรับมือกับแรงกดดันจากการเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่ผมไม่คิดว่าผู้จัดการทีมคนไหนจะรับมือกับมันได้นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปแล้วกุนซือที่เข้ามาทำทีมปีศาจแดงทุกคนล้วนเผชิญความยากลำบากในการพาทีมเป็นแชมป์ลีกเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามความคาดหวังและแรงกดดันที่มีต่อสโมสรนี้มันมหาศาลเกินไป ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอริกเทนฮากก็ได้เมื่อพวกเขาพ่ายต่อท็อตแนม ศูนย์สาม หลังจากก่อนหน้านั้นก็เพิ่งพังให้กับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์เดียวกันภาษากายของทีมแสดงชัดว่าเหมือนพวกเขาเสียจริตตัวตนไปเลยถึงแม้จะมาเสมอวิลล่าแต่เห็นกันอยู่ว่าผู้เล่นไม่มีความสุขกันแล้วภายใต้การนำของกุนซือคนนี้และนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นสำหรับอนาคตของเอริกเทนฮากที่ย้อนไปตอนเข้าเบรกทีมชาติใหม่ๆกระแสปลดร้อนแรงเป็นไฟมาจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าซาลงไปมากจนแทบไม่เหลือความหวังสำหรับแฟนบอลสายที่อยากให้ทีมปลดกุนซือชาวดัตช์คนนี้ซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาดหลังเบรกทีมชาติเอริกเทนฮากก็ยังน่าจะได้โอกาสทำงานของเขาต่อไปโดยมีภารกิจเป็นโจทย์หลักแน่นอนก็คือการพลิกโมเมนตัมทีมให้กลับมาถูกต้องให้ได้อีกครั้งเพราะมั่นใจได้เลยครับว่าหากกลับจากเบรกทีมชาติรอบนี้แล้วผลงานของปีศาจแดงภายใต้การทำทีมของเขายังไม่มีสัญญาณชีพจรว่าจะกระเตื้องดีขึ้นบางทีก็อาจไม่ได้อยู่ฉลองปีใหม่ในฐานะกุนซือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็เป็นได้แน่นอนครับส่วนแฟนบอลปีศาจแดงอย่างเราในเมื่อสโมสรรักไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเมื่อโปรแกรมการแข่งขันกลับมาอีกครั้งก็มีหน้าที่ให้กำลังใจและเชียร์พวกเขาต่อไปก็เท่านั้นแหละครับ